ที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการจับกลุ่มผู้ที่เป็นมอดไม้กันบ้างไปดูที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมอดไม้แม่ฮ่องสอนแอบลักลอบตัดไม้แล้วก็แปรรูปไม้ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกลาดตระเวนดับไฟป่านะครับยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากครับ นายพรเทพเจริญสืบสกุลผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกสาขาแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับได้รับรายงานว่าเจ้าหน้าที่ในชุดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับร่วมกันออกปฏิบัติการดับไฟป่าและตรวจสอบพื้นที่การลักลอบตัดไม้ประดู่ใกล้บ้านผาสำราญหมู่หกตำบลเมืองแปงอำเภอปายครับมีการตรวจยึดไม้ประดู่แปรรูปจำนวนสิบเอ็ดแผ่นไม้ประดู่ท่อนสามท่อนนะครับทั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการลำเลียงของกลางล่องมาตามลำน้ำครับซึ่งจะนำไปตรวจสอบแล้วก็สอบสวนสืบสวนผู้กระทำความผิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกสาขาแม่เสรียงครับกล่าวว่าขบวนการมอดไม้ใช้โอกาสที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนดับไฟป่าในพื้นที่นะครับก็ฉวยโอกาสเข้าไปลักลอบตัดไม้ประดู่ซึ่งมีขนาดใหญ่จำนวนมากเอาไปแปรรูปทั้งนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้แบ่งกำลังลาดตระเวนดับไฟป่าและป้องกันการลักลอบตัดไม้ด้วยพร้อมสั่งการให้ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนไฟป่าไม่อ่าอย่าทิ้งภารกิจป้องกันการลักลอบตัดไม้นะครับแล้วก็เร่งสืบหาขบวนการรายใหญ่อย่างเข้มงวดต่อไปนะครับ